เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในส่วนของเออความไม่สอดคล้องแบบไม่รุนแรงนะคะ ห้า ตัวของ ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่top hit ติดชาร์ตจากผลงานการวิจัยนะคะ ตัวแรกค่ะ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ความเข้าใจองค์กรหรือว่าตัวของเออประเด็นภายในภายนอกนะคะ ที่เราต้องเล่าหรือว่าเราต้องพูดถึงเรื่องขององค์กรของเรานะคะ ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนมีเรื่องดีเรื่องแย่อะไรบ้างนะคะ อันที่ สอง ค่ะ สี่จุดสอง ค่ะ เรื่องของความต้องการและความคาดหวังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ว่าในส่วนของความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยอะไรนะที่เป็นเรื่องของแบบเเขาต้องการหรือว่าไม่ต้องการอะไรอย่างไรบ้าง ในด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะ อันที่ สาม ตัวนี้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเป็นเรื่องของ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหารนะคะ ก็คือ Top Management เนี่ย งงเหมือนกันเนอะว่าข้อนี้ติดติด top top chart ได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าฝ่ายบริหารเนี่ยแสดงถึงความไม่มุ่งมั่นอย่างรุนแรงนะคะ และก็ตัวที่ สี่ ค่ะอ่าตัวนี้ก็คือความเสี่ยงและโอกาสค่ะ ตัวนี้นิดมองว่าก่อนแรกนิดคิดว่าเอ้ยมันจะต้องเป็น aspect แน่เลยที่เป็นแบบความเสี่ยงหรือว่าเป็นแบบเรื่องของความไม่สอดคล้องแบบรุนแรง แต่ aspect ไม่ติดค่ะคุณขากลับมาเป็นเรื่องของความเสี่ยงและโอกาสที่อาจจะมองว่าเป็นมวยรองกับ aspect เนอะเราอาจจะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับ aspect แบบเยอะมากเลยจนทำให้เราไม่ได้ประเมินความเสี่ยงและโอกาสในระดับองค์กรของเรานะคะ ในส่วนด้านสิ่งแวดล้อม และตัวสุดท้ายค่ะ เก้าจุดสาม ค่ะ Management Review เท่าที่สังเกตนะคะดิบจะสังเกตว่าในส่วนของ Management Review เนี่ยติดประเด็นปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปช่วยดูด้วยก็แล้วกันนะคะ เอาไว้ป้องกันไม่ให้เกิดกับองค์กรของเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ